ห้วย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 หายลิบหายลิบเด็กหน่อยลงปลา <laughs> เด็กหน่อยลงปลาหายเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
แล้วมาแล้วตัวน้อยน้อยเฮ้ยเฮ้ยจ้าก่อนจ้าก่อนใจสวยก่อนจ้าก่อนเฮ้ยเร็ว เฮ้ย เออ สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วตัวจี๊ดมาแล้วจี๊ดลิดจี๊ดลิดติ่งดิติ่ง ฮิฮิฮิว้าว <laughs> เก่งมากเลย ออกมารอแม่นะคะแม่ไปซื้อกับข้าวเพิ่งมานะคะมาดักล่อกันนะคะ อืม โอ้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 รถด่วนรถด่วนอย่าไปป่นมอไซค์แม่เด้อ <laughs> เสียงใครเอ่ย <laughs> ห้วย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 หายลิบหายลิบเด็กหน่อยลงปลา <laughs> เด็กหน่อยลงปลาหายเลย ผ่านไม่ได้ ผ่านกอไผ่ต้องได้กิน สายปาดสายปาด สายปาดสายป่วน สายด่วนก็มา นั่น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 สิเขาไปหลอดยังไต่ท้องเขา
แม่บ่ย่าง
ฮะอะไร แม่บ่พาเดินตี เอ้ยหนูบ่อยากยืนเออดึงมาตายเออดึงมาอย่าเข้าไป นั่นนั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ยไหวโอ้ยไหวเด็กหน่อยนี่ เด็กหน่อยนี่
กินน้ำแน่
โอ้ยไหวขนาดเลย แม่พาหนูหยุดเนาะ หนูก็สิมนใต้ท้องกันตัว ไอ้เนี่ย <laughs> ไปยืนขวางเขาเฮ็ดหยังนั่นมาแต่แม่มาแต่แม่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ตุ๊บตุ๊บฮิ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  ฮิฮิฮิ กวนเขาอีหลีเนาะโอ้ย <laughs> เหมือน เหมือนปลูกลูกน้อยไกวเปเลยน่ะแกว่งไปแกว่งมาอยู่ <laughs> เขาเอ้ยเขาหลอดซ้ายหลอดขวาอยู่เยอะ <laughs> แม่แม่ดูเอาเด้อสายปาดอีหลี ปาดหน้าปาดหลังปาดซ้ายปาดขวา อืม สายป่วน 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 สายด่วน แป๊บเดียวเอง แม่ขับรถมาจอดข้างหน้าหนูแป๊บเดียวเอง หนูตามแม่มาทันแล้ว เออ เดินเร็วมากนะคะ แป๊บเดียว อิหยังล่ะ ได้กินผู้บ่าวติ คือห้องแอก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  ตาเอ๋โอ้โห <laughs> มั่นใจมาก <laughs> ได้กินผู้บ่าวบ่อยากไปเลยวะเออ อืม เขาเอ้ย แม่ได้กินผู้บ่าว ดมกินผู้บ่าวนั่นพุ่น ได้กินเชือกใดเนาะดมกิน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไปขับรถไปด้วยถ่ายไปนำ ถ้าเป็นคนหนาเต้นหนาห่านนี่กวนเขานี่โอ้ยบ่สิน่าถึกตีดอกเด้อนี่ ปาดหน้าปาดหลังปันนี่ ตัดหน้าเขาเนาะตัดซ้ายตัดขวาเนาะเต้นเต้นลัดหน้าเขาเนาะ <laughs> บ่สิน่าถึกอันเก็บเขาดอก เฮ้ย นั่น ปาดแล้วปาดอีก ปาดหน้าปาดหลังเฮ้ยเฮ้ยมาแข่งกันกับรถแม่บ่เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มาเลยมาเลยวันนี้แม่ขี่มอไซค์นะ เฮ้อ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  ไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะเลยจ้ะเลยจ้ะ ตีลิติดตีลิติด <laughs> เฮ้ย จ้อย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 รถแม่เลยสิตกข้างทาง <laughs> ขับรถไปนำถ่ายคลิปไปนำเนาะ <laughs> เออสวัสดีค่ะค่ะ อีหลาก็ขวนเพิ่นแต่เพิ่นบ่กล้ามาเลยเพิ่นเบรกให้เลย <laughs> สายปาดเนาะ <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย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 สังกัน <laughs> ไอ้โจ <laughs> กระโดดเอาเลยวะ บ้านพี่เพชรจ่ายนี่เฮ้ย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 เอาเอาเอา เฮ้ยเนาะเนาะเนาะ โอ้มีแต่รถจอดอยู่หน้าบ้านพี่เพชรจ่าไปบ่ได้ดอกพุ่นโอ้ยฝ่าวแห้งอยากกลับบ้านดึงคอแม่กระตากกระตากเลย ดูบ้านท้ายนะคะบ้านท้ายบ้านท้ายอวบอันบ้านท้าย <laughs> ลงตะข้างทาง มักแห้งตีข้างทางนี่ฮะ ไปใส่ไปบ้านพี่นโมตี ไปไป หาพี่นะโม พี่นะโมอยู่บ่น้อ พี่นะโมเอ้ยน้องมาหา เฮ้ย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 เห็นบ่เห็นพี่นะโมบ่ เอ๊ะ
อะไรคือนั่ง
ไปย่านหน้าเขาหาย
เขาไปหน้า
โอ้
โอ้เนาะ
ย่านหน้าหาย
เบ็ดเบ็ดปักมือมัน
ตีโป่งอยู่
น้องน้อย
มาหาพี่โมพี่โม แม่ไม่อยู่พ่อไม่อยู
เอา จากกัน
่
จากกัน
อืม หน่อยหน่อยเป็นยางมาใส่ละ เสียใจ
หน่อย
ไปกินเป็นของเขาบ่
เด้อ
ธรรมดากินยำ
เด้อ
แม่หอบไว้แล้ว
มานี่มาอาชูนั่นมานี่
อืม อืม
มามามา
พุ่นเป็นก้าวเด้พุ่นเด้เอาหญ้าเข้าปาก
หมาแล้วตัวนี้
เป็นสร้างค่าบ่ได้เป็นหมา
เงาแต่ว่ากระโลงเขาเนี่ย
มาเร็วมา
ได้เขาใหญ่จักหน่อยก่อนก็ใส่กระโลงใหม่หาหน่อยน้อยเจอ เดี๋ยวได้หลายเดือนแล้ว
หน้านวลแท้ผู้ใดตาแป้งให้
นวดแล้วแป้งเอาจนบ่เหลือพกกระป๋อง
เมื่อยผู้บ่าวหน้านวลไปทางไหนก็พกแป้งไปนำติ
ว้าว
ฮะ
มึน ไอ้ที่เขาไปคนหัวแตกบ่มีมันเบิ่งดอก
<laughs> นักเลงติ โอ้อย่าไปเต้นหน้าหานมักง่ายเด้อ
บ้านอยู่กับพี่
เต้นหน้าหานมักง่ายบ่ได้นะ
ยางบุญบรรณการคือก็ใส่กันเลยเลย
เออเนาะ พุ่นผู้บ่าวข้าวหลาม
มันก็ยำยำ
มื้อนั้น ลอยเอากล้วยเข้าปากสองหน่วยแล้วมื้อเดียวกล้วยสองหน่วยเลยค่ะเข้าปาก
เทเขาโค
นึกว่าแต่สิ ถือเล่นแหมทุกเทื่อคือเคยเห็นถือเล่นนะบ่ทันกิน
มันก็เริ่มหัดยำแล้ว
มันนี่ยำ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 
แต่ว่าหญ้านี่ยำดีโพดยำ
กึบ ไปทั้งเปียกเลยเรียบร้อยสองหน่วย
ครับ
อืม
เขาว่ามืออื่นนะครับแผนก็ว่าไปมืออื่น
เออเออครับเป็นเนี่ย
ครับ
เออครับเป็นเนี่ยเมียปะ
<laughs>
ถามครับแผนก็ว่ามืออื่นก็เลยมืออื่นกับมืออื่น
ว่าไงแป้ง ยังในเจ้าสิสลองสลาสูตรมา
ไม่ตาย
แม่ตายเพิ่นแบ่งหญ้าให้นะโมน้อยนำเมื่อกี้
ไม่น่ากิน
นะโมน้อยเพิ่นก็ดึงเอานำอันแม่ตาย
โอ้ทำไป
เพิ่นเพิ่น
อันนี้พี่ใบหนา
สลันเฮโยสลันเฮโยมือแม่ตายปอนเข้ามา เฮ้ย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 
มา
ไปหยังคุณจะหารถไปยังชุบ
เฮ้ยสิไปขับมอเตอร์ไซค์บ่ รถคุณตาสุกสิล่ม พุ่นเสียงพี่ห้องโอกโอกอยู่
ไปบัดนี้สิไปเอาที่ปียาง
ใกล้บ้านแล้ว
อาจารย์ก่อนจ้ากันบ๊ายบายบายบาย
ได้ยินเสียงพี่
ไม่ยินนี่ว่าจะตลาดเลย
บายบาย
จ้า มาแต่ตลาดกะดักทางลูกเลย
เดี๋ยวไปเอาพี่ปียางก่อนบัดนี้
ไปลูกไป
สิได้ลูกน้อยบ่เนาะ
อื มได้อยู่พ่ออามนั่นพ่ออามบ่ได้กะ อืม สร้างบ่ได้กะคนนั่นเด้เนาะ
คนเป็นยังเป็นมันมันแหละ
แน่สร้างว่าแถบัดนี้
แม่ถ้าเป็นยังที่สูง
ไปแล้วไปแล้ว
กลับบ้านแล้วค่ะ เฮ้ยบ่อยากอายเพิ่นเต้ใหญ่เป็นสาวแล้วห้องหาแม่หาน้องเออเออบ่อยากอายคนเนาะใหญ่พอแห้งละยังห้องหาแม่อยู่เย้ <laughs> โอ้ยอยู่บ่เป็นแล้วเอาเวลาพี่ปีไปแม่ก็ห้องหาคือกันแฉะหมดเลยมาแล้วมาแล้วฝุ่นแม่ก็ข้างใส่โอ้ยละง่อมต้มอึ่งทั้งหมาทั้งสร้างเอา <laughs> อุ้ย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 เอาละบัดได้ละย่างคือบ่ปล่อยมาหอดหมองคือปล่อยโหลดนั่นอ่าใบข่าวบอกหนูขอเพิ่มพลังแน่ถึงบ้านแล้วเก่งมากเลยถึงบ้านแล้วหนูเพิ่มพลังจ้าหืมเนี่ยหยอกกันไปโหลดว่าสันหนูสิเพิ่มพลังเองแม่เพิ่นก็ตีมือตับตับมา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 เข้าบ้านลูกเข้าบ้านเข้าบ้านเออเข้าบ้านเข้าบ้านไปเร็วๆเข้าบ้านเราค่ำแล้วเข้าเฮียนเออเออดันหน้าลูกไว้ <laughs> เออไปข้ามวะข้ามข้ามได้บ่บับบับไปไปแม่เพิ่นก็ชะลอเอาลูกอยู่ไปไปตันเขาไว้อยู่เออนั่นเข้าไปก่อนโหลดตายเออดันนี่อ้าวถึงบ้านแล้วจ้าฮู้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 รีบวิ่งไปเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า